สวัสดีครับ อาจารย์ธนาวัฒน์จุมแพง กับผม นายศุภฤกษ์ อุบลครุฑ นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานีครับ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามศูนย์หกแปด ครับ วันนี้กับผมจะมานำเสนอ งานวิจัยเรื่อง ผลของการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการนวดแบบสวีดิชที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านระดับแลคเตตในเลือด และออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ ครับ อันดับแรกครับ พบกับบทนำครับ ปัจจัยที่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงทางด้านระดับแลคเตตและค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ อันดับแรกครับมาพบกับการแช่น้ำเย็นครับ การแช่น้ำเย็นครับหนึ่งคือช่วยฟื้นฟูร่างกายครับ ให้เร็วขึ้นหลังจากการเล่นกีฬาที่หนักครับ และช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อครับ ต่อมาครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อคือการทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายของเราครับ เกิดการยืดหยุ่นและผ่อนคลายครับ สามารถใช้ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องกังวลถึงอาการบาดเจ็บที่จะตามมาทีหลังครับ ครับ ต่อมาเป็นการนวดแบบสวีดิชครับ การนวดแบบสวิตสวีดิชเป็นการนวดแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ ด้วยจะมีวิธีการลูบ การบีบ การเคาะ การกด การเขย่า โดยน้ำหนักที่ใช้ในการกระทำนะครับ เอ่อ เป็นใช้ในการนวดคือไม่แรงมากครับ จะทำให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อและลดการเจ็บปวดของกล้ามเนื้อครับ ครับ ต่อมาเป็นงานวิจัยครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่สำหรับผมยกมานะครับ เป็นของคุณนฤเทพ สุวรรณธาดาเรื่อง การศึกษาผลประยุกต์ใช้เกมกระตุ้นการทำงานและการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อแขนสำหรับผู้ป่วยที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยปลอกแขนไมโอครับ ครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาการพัฒนาเกมกระตุ้นที่ช่วยในการทำกายภาพบำบัด ซึ่งควบคุมการเล่นโดยการผ่านปลอกแขนไมโอครับ สอง คือการศึกษาประสิทธิภาพและ ขอไปครับการศึกษาประสิทธิภาพของเกมกระตุ้น และฟื้นตัวของกล้ามเนื้อสำหรับผู้ป่วยที่มีกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงครับผมครับ ต่อมามาดูผลการวิจัย พบว่าการพัฒนาครับเกมกระตุ้นการทำงานและการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อแขนสำหรับผู้ป่วย กล้ามเนื้อที่อ่อนแรง ด้วยปลอกแขนไมโอครับ ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อแขนได้เร็วกว่าการกายภาพบำบัดแบบปกติครับ ครับ ต่อมาเป็นงานวิจัยเกี่ยวข้องต่างประเทศครับ ผมนำงานวิจัยของคุณมาร์ค อี ที วิลเลียมครับ เรื่อง ผลของการฝึกความต้านทานต่อความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อและการฟื้นตัวของหนูครับครับมาต่อมามาดูผลงานวิจัยเรื่องนี้ครับ พบว่ากล้ามเนื้อฝ่าเท้าของหนู ปรับตัวเข้ากับการฝึกแรงต้านทาน ได้แรงที่มีมิติเท่ากันเพิ่มขึ้นและแรงลดลงมาก ขึ้นระหว่างการหดตัวที่มีศูนย์กลางครับ ร่วมกันระหว่างความเหนื่อยล้าและการฟื้นตัวที่ดีขึ้นตามระดับความล้าครับ ต่อมาครับ หัวข้อต่อมาคือปัญหาของงานวิจัยครับ อันดับหนึ่งครับคือการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและการนวดแบบสวีดิชส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านระดับแลคเตตในเลือด และค่าและออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือหรือไม่ครับ ต่อมาหัวข้อต่อมาครับเป็นหัวข้อวัตถุประสงค์ของงานวิจัยครับครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้เพื่อศึกษาผลของการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการนวดแบบสวีดิชที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านระดับแลคเตตในเลือด และค่าออกซิเจนในเลือดของปลายในปลายนิ้วมือครับครับ ต่อมาเป็นจะเป็นตัวแปรครับ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม และสมมติฐานครับ อันดับแรกครับ มาดูตัวแปรต้นครับ ตัวแปรต้น ตัวแปรต้นของเราคือการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการนวดแบบสวีดิชครับ ครับ อันดับต่อมาเป็นการนวด อ่า ขอไปครับ อันดับต่อมาเป็นตัวแปรตาม ก็คือครับ ระดับแลคเตตและค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ ต่อมาเป็นตัวแปรควบคุมครับ ตัวแปรควบคุมของเราก็คือ นักศึกษาเพศชาย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรีครับ ระหว่างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ขอไปครับ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบสอง ปีครับ ต่อมาเป็นสมมุติฐานครับ สมมุติฐานคือ การแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการนวดแบบสวีดิชส่งผลทำให้ระดับแลคเตตในเลือดครับ และค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือเพิ่มขึ้นครับ ครับ อันดับต่อมาเป็น การดำเนินงานวิจัยครับ วิธีการดำเนินงานวิจัยครับ อันดับแรกครับคือ เราจะคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างจำนวน สามสิบ คนครับ จะจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มควบคุมครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มทดลองจำนวน สิบ คน และกลุ่มที่สามคือการนวดแบบสวีดิชหรือการนวดแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับจำนวน สิบ คนครับ ครับมาดูกลุ่มแรกกลุ่มควบคุมครับ คือจะให้กลุ่มควบคุมครับนั่งพักปกติเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ และกลุ่มที่สองครับจะให้กลุ่มผู้ทดลองจำนวน สิบ คนครับ จะทำการแช่น้ำเย็นโดยทำการแช่ระยางส่วนล่างลงไปจำนวน สอง เซต เซตละ สิบสาม นาทีที่อุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส ระหว่างพักระหว่างเซตครับ พักระหว่างเซต สี่ นาที โดยทำการยืดกล้ามเนื้อจำนวน สี่ ท่า ท่าละ หนึ่ง นาทีครับ ครับ และมาดูกลุ่มที่สามครับ คือกลุ่มรับการนวดแบบสวีดิชคือการทำการนวดแบบอขอไปครับทำการนวดกล้ามเนื้อเป็นเวลา สามสิบ นาทีเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ หลังจากทั้ง สาม กลุ่มทำเอ่องานเอ่อทำวิจัยเอ่อขอไปครับทำเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว เราจะมาวิเคราะห์ด้วยเครื่องระดับแลคเตตในเลือด และเครื่องวัดค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ หลังจากวิเคราะห์ได้ผลวิเคราะห์ของแต่ละคนแล้วเราจะมาทำการวัดระดับแลคเตตในเลือด และค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ ต่อมาเป็นผลการทดลองครับ ตารางแรกคือข้อมูลพื้นฐานของกลุ่มตัวอย่างครับ ผู้เข้าร่วมจำนวน สามสิบ คน จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ส่วนสูงครับ กลุ่มที่หนึ่งส่วนจะสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร กลุ่มที่สองจะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร และกลุ่มที่สามจะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับ ต่อมาเป็นน้ำหนักครับ น้ำหนักกลุ่มที่หนึ่งครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ เฉลี่ยแล้วกลุ่มที่สองจะเฉลี่ยได้ประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครับ และกลุ่มที่สามจะได้ เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมครับ ครับต่อมาเป็นดัชนีมวลกายครับ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นจะได้ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อเมตรครับ และกลุ่มที่สองจะได้ ยี่สิบสอง กิโลกรัมครับ กลุ่มที่สามจะได้ ยี่สิบสอง กิโลกรัมเช่นกันครับ ต่อมาจะเป็น เอส บี พี เอส บี พี ก็คือค่าความดันโลหิตตัวบนครับ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรประหลอดครับ กลุ่มที่สองจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรประหลอด และกลุ่มที่สามจะได้ หนึ่งร้อยสิบแปด มิลลิเมตรประหลอดครับ สำหรับต่อมาครับ ดี บี พี ดี บี พี ก็คือค่าความดันโลหิตตัวล่างครับ กลุ่มที่หนึ่งจะได้ หกสิบสี่ มิลลิเมตรประหลอดครับ กลุ่มที่สอง หกสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด และกลุ่มที่สามจะได้ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรประหลอดครับ ต่อมาเป็นอัตราการเต้นของหัวใจครับ กลุ่มที่หนึ่งครับจะได้ หกสิบ ครั้งต่อนาที และกลุ่มที่สองจะได้ หกสิบเอ็ด ครั้งต่อนาทีครับ กลุ่มที่สามจะได้ ห้าสิบเจ็ด ครั้งต่อนาทีครับ ต่อมาเป็นการเป็นผลทดลองครับ ผลทดลองของกลุ่มควบคุมครับ ค่าแลคเตตในเลือด และค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับสำหรับตารางนี้ครับสำหรับตารางที่สองครับ จากภายในกลุ่มควบคุมพบว่าค่าระดับแลคเตตในเลือดแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ ส่วนค่าออกซิเจนครับ ค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ ไม่มีความแตกต่างอย่างนัยสำคัญครับ จะมองเห็นว่ากลุ่มควบคุมครับ ระดับแลคเตตในเลือดจะแตกต่างกว่าการในขอไปครับระดับจะแตกต่างต่อค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับครับ ตารางต่อมาครับ จะเป็นของกลุ่มการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับครับ กลุ่มตารางที่สามนะครับ จะเป็นของค่าแลคเตตขอไปครับจากตารางที่สามครับภายในกลุ่มการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ จะพบว่าการจะพบค่าระดับแลคเตตในเลือดแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ส่วนค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ จะไม่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับครับ ลำดับต่อมาครับ เป็นตารางที่สี่ครับ ตารางที่สี่เป็นของกลุ่มการนวดแบบสวีดิชหรือการนวดแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับครับ ภายในกลุ่มการนวดแบบสวีดิชพบว่าค่าระดับแลคเตตในเลือด แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ ส่วนค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ จะเห็นว่าการแตกต่างของค่าแลคเตตระดับแลคเตตในเลือดครับ จะดีกว่าการจะดีกว่าค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับครับ ต่อมาเป็นตารางที่ห้าครับ เปรียบเทียบกลุ่มระหว่างควบกลุ่มควบคุม กลุ่มการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และกลุ่มการนวดแบบสวีดิชครับ อันดับแรกครับมาดูค่าแลคเตตในเลือดครับทำการทดลองครั้งที่หนึ่งครับ ระดับแลคเตตในเลือดไม่แตกต่างกันครับ และสำหรับการทดสอบครั้งที่สองนะครับสอง สามขอไปครับสำหรับการทดสอบครั้งที่สอง สาม สี่ครับ จะพบว่าระดับแลคเตตครับแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับผม ต่อมาเป็นค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับ จะจะทำการทดสอบครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ จะพบว่าค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือครับไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับครับสำหรับสรุปผลการวิจัยครับ คือการแช่น้ำเย็นร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการนวดแบบสวีดิชส่งผลทำให้ระดับแลคเตตในเลือดลดลง และค่าออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วมือเพิ่มขึ้นครับครับสำหรับงานวิจัยวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณมาร์ค อี ที วิลเลียมครับ และคุณณัฐดนัยเจริญสุขวิมลและคุณกิตติศักดิ์วงดนตรี และคุณนฤมลสุวรรณธาดาครับครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ